ที่เราได้เรียนรู้ถึงเทคนิคการคัดลอกภาพมาใช้งานใหม่ จากในเวิร์กช็อปก่อนหน้านี้กันไปแล้วนะครับ สำหรับในเวิร์กช็อปนี้ เราก็จะมาเรียนรู้ถึงเทคนิคการคัดลอกภาพเช่นกันนะครับ ซึ่งจะช่วยลดความละเอียดของภาพที่มีไม่เพียงพอ แต่จากตัวอย่างนี้ เราจะใช้คำสั่งที่ใช้ในการตัดเจาะภาพ และคำสั่งที่ใช้ในการสร้างภาพ 3D เข้ามาช่วยนะครับ ซึ่งจะทำให้งานที่ได้ออกมานั้น มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น จากหน้าจอต่อไปนี้ เราก็จะเปลี่ยนหน้าจอการทำงาน มาอยู่ที่หน้าจอโปรแกรม Illustrator ที่ผมได้ทำการเปิดไฟล์ใหม่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากตัวอย่างนี้ก็เป็นหน้าต่างการทำงาน ที่ผมได้ทำการเปิดไฟล์ใหม่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปที่เมนูไฟล์ หลังจากนั้นคลิกเลือกที่คำสั่ง Place ซึ่งเมื่อเราคลิกลงไปแล้วนั้น จะปรากฏหน้าต่างการทำงานขึ้นมา ให้เราคลิกเลือกไฟล์ที่ต้องการใช้งานนะครับ เมื่อเราคลิกเลือกไฟล์ที่ต้องการใช้งานเรียบร้อยแล้ว ให้เรานั้นคลิกที่ปุ่มคำสั่ง Place เช่นเดิมครับ ซึ่งจะเป็นการยืนยันให้เรานั้นเปิดภาพขึ้นมาใช้งาน จากตัวอย่างนี้เราจะเห็นได้นะครับ ว่าขนาดของภาพนั้นยังมีขนาดที่เล็กอยู่ ให้เรานั้นทำการขยายขนาดของภาพ ซึ่งผมจะขอขยายให้เท่ากับ 300% นะครับ จะทำให้เรานั้นเห็นถึงองค์ประกอบต่างๆของภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น จากตัวอย่างต่อไป ให้เรานั้นทำการสร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่งจากตัวอย่างนี้ผมได้ทำการสร้างไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว และผมได้ทำการเปลี่ยนชื่อว่า My Logo แล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนั้น เราก็จะมาเริ่มต้นทำการคัดลอกภาพกันนะครับ ซึ่งผมจะขอเริ่มจากภาพของปราสาทก่อน จากในส่วนนี้ให้เรานำเมาส์ไปคลิกเลือกเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างพื้นที่สี่เหลี่ยม และจากนั้นให้ลงมากำหนดสีนะครับ จากตัวอย่างเราจะยังไม่ให้แสดงสีพื้นก่อน สีเส้นนั้นเราจะยังคงกำหนดให้เป็นสีดำเช่นเดิม จากใน Palette Layer นั้น เราจะเห็นได้นะครับว่า Layer จะเปลี่ยนการทำงานมาอยู่ที่ Layer 1 ให้เรานั้นเปลี่ยนไปอยู่ที่ Layer My Logo นะครับ ขั้นตอนต่อมา เราก็จะมาเริ่มต้นทำการสร้างพื้นที่สี่เหลี่ยมกันนะครับ ซึ่งจากส่วนนี้จะใช้เป็นตัวปราสาทก่อน ทางด้านในนั้นเราจะเห็นนะครับว่าจะมีหน้าต่างอยู่ 2 บานด้วยกัน ลากพื้นที่สี่เหลี่ยมเช่นเดิมครับ ซึ่งจะใช้เป็นหน้าต่าง หลังจากที่เราทำการลากพื้นที่ที่ใช้เป็นหน้าต่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดปุ่ม Shift ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ หลังจากนั้นให้เปลี่ยนเครื่องมือมาใช้ Selection แทน และทำการเลือกหน้าต่างทั้งสองตัวไว้ ต่อมาคลิกขวาและเลือกที่คำสั่ง Group เราจะเห็นได้นะครับว่าเมื่อเราเลือกคำสั่ง Group ลงไปแล้วนั้น path ทั้งสอง path จะถูกรวมอยู่ในกรุ๊ปเดียวกัน จากขั้นตอนต่อไปนี้ เราก็จะมาเริ่มต้นใช้คำสั่งที่ใช้ในการตัดเจาะภาพกันแล้วนะครับ กดปุ่ม Shift ที่แป้นคีย์บอร์ดเช่นเดิมครับ และทำการรวม path group ซึ่งเป็น path หน้าต่าง และ path ที่ใช้เป็นตัวปราสาทไว้ด้วยกัน กดปุ่ม Shift และคลิกเมาส์เลือกใน layer ตามที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นให้เราเปลี่ยนการทำงานลงมาอยู่ที่ Palette Pathfinder จากคำสั่งนี้เราจะใช้คำสั่ง Subtract from Shape Area นะครับ ซึ่งให้เรานั้นนำเมาส์คลิกลงไป หลังจากที่เราคลิกเมาส์ลงไปแล้วนั้น ให้เราทำการคลิกที่ตัวรูปภาพนะครับ ซึ่งจะเป็นภาพของตัวปราสาท ในขั้นตอนต่อไปให้เราทำการกลับค่าของสีนะครับ ซึ่งจากตัวอย่างนี้เมื่อเราคลิกกลับค่าของสี สีพื้นจะกลายเป็นสีดำ และในส่วนของเส้นขอบนั้น จะกลายเป็นสั่งไม่ให้แสดงสีนะครับ เมื่อเราคลิกคำสั่งที่ใช้ในการกลับค่าของสีเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเห็นนะครับว่าตัวปราสาทนั้นจะปรากฏหน้าต่างขึ้นมา ซึ่งหน้าต่างทั้งสองตัวนี้ก็คือภาพสี่เหลี่ยมนะครับ ที่เราได้ทำไปเมื่อสักครู่ หลังจากที่เราใช้คำสั่ง subtract from shape area ในส่วนนี้นั้นก็จะถูกทำให้เห็นถึงส่วนด้านหลังนะครับ ซึ่งในส่วนของปราสาทตัวอื่นก็จะทำในลักษณะเดียวกันนะครับ หลังจากที่เรานั้นได้สร้างส่วนที่เป็นตัวปราสาทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนี้เราก็จะมาสร้างส่วนที่ใช้เป็นยอดปราสาทกันบ้างนะครับ ให้เราทำการแสดงไม้บรรทัดขึ้นมา โดยการกดปุ่ม Ctrl R บนแป้นคีย์บอร์ด หลังจากนั้นให้เราลากเส้นไกด์นะครับ เพื่อใช้ในการกำหนดสัดส่วนต่างๆของรูปภาพตามที่เราต้องการ ในการลากเส้นไกด์นั้นเราสามารถทำได้ โดยการคลิกเมาส์ค้างไว้บนไม้บรรทัดนะครับ และหลังจากนั้นให้ลากออกมา ก็จะเห็นนะครับ ว่าเมื่อเราลากออกมาแล้ว จะปรากฏเส้นไกด์ตามออกมาด้วย จากการทำยอดปราสาทนี้ทางด้านบนนั้น จะมีรอยหยักอยู่นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เราจะไม่ใช้เครื่องมือที่ใช้ในการเลือกพื้นที่สี่เหลี่ยมแล้ว แต่จะใช้เครื่องมือที่ใช้ในการสร้างพื้นที่โดยการกำหนดจุด ให้เรานั้นคลิกเลือกเครื่องมือนะครับ และหลังจากนั้นทำการกำหนดสี ซึ่งสีพื้นนั้นเราก็จะสั่งให้ไม่แสดงเช่นเดิมนะครับ ส่วนสีเส้นนั้น ผมก็จะขอกำหนดให้เป็นสีดำเหมือนเดิม จากในส่วนนี้ให้เราเริ่มต้นทำการกำหนดจุดต่างๆของรูปภาพได้เลยนะครับ ซึ่งผมจะขอทำการขยายภาพให้เท่ากับ 1,200% จะทำให้เรานั้นเห็นถึงองค์ประกอบต่างๆของภาพได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ในขั้นตอนแรกหลังจากที่เราได้ทำการกำหนดเส้นไกด์ไว้เสร็จเรียบร้อย ก็ให้เรานั้นทำการเลือกพื้นที่ตามบริเวณที่ต้องการได้เลยนะครับ จากในส่วนนี้เราจะใช้เป็นยอดปราสาท ดังนั้นจึงจะต้องมีรอยหยักอยู่ จากในขั้นตอนนี้ผมได้ทำการกำหนดจุดพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในขั้นตอนต่อไปนั้น ให้เราทำการกลับค่าของสีนะครับ ซึ่งผลที่ได้นั้น ในส่วนที่เราได้เลือกไว้ ก็จะกลายเป็นสีดำ ดังตัวอย่างนะครับ เมื่อเราคลิกลงไปแล้วนั้น ก็จะเห็นได้ว่า ในส่วนของสีพื้นนั้น จะปรากฏเป็นสีดำแล้วนะครับ ต่อจากนี้เราก็จะมาเริ่มต้นทำในส่วนของปราสาทตัวต่อไปกันนะครับ ซึ่งจากในส่วนนี้ก็จะเช่นเดิมนะครับ เราจะใช้เครื่องมือที่ใช้ในการกำหนดจุดพื้นที่ ให้เรานั้นกำหนดเส้นไกด์ก่อน ซึ่งจะใช้เป็นการกำหนดพื้นที่โดยคร่าวๆนะครับ จากขั้นตอนนี้เราก็จะมาเริ่มต้นสร้างปราสาทอันที่2กันแล้วนะครับ ให้เรานั้นคลิกเลือกบริเวณจุดที่ต้องการนะครับ หลังจากนั้นให้กำหนดจุดต่างๆ เช่นเดิมครับ และจากตัวอย่างนี้ก็เช่นเดิมนะครับ ผมได้ทำการกำหนดจุดต่างๆ ไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อให้เรานั้นเห็นถึงองค์ประกอบต่างๆ ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ปราสาทอันที่2นี้เราจะเห็นได้นะครับว่า จากในรูปภาพนี้จะมีหน้าต่างอยู่ ใช้เครื่องมือที่ใช้ในการสร้างพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับ สร้างหน้าต่างตามที่เราต้องการ ในขั้นตอนต่อไปให้เราทำการรวมผาดของหน้าต่างไว้เป็นกรุ๊ปเดียวกันนะครับ โดยให้เราเปลี่ยนเครื่องมือไปเป็น selection เสียก่อน หลังจากนั้นนำเมาส์มาคลิกบริเวณภาพที่เราได้ทำไว้เมื่อสักครู่นะครับ ขั้นตอนต่อไป คลิกขวา หลังจากนั้นเลือกที่คำสั่งกรุ๊ป หลังจากที่เราทำการรวมกลุ่มของหน้าต่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนการทำงานมาอยู่ที่ Palette Pathfinder นะครับ ให้เราคลิกเลือกที่คำสั่ง Subtract from Shape Area เช่นเดิม เมื่อเราคลิกเลือกลงไปแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็เช่นเดิมนะครับทำการกลับค่าของสีเหมือนกับตัวปราสาทในอันแรก ซึ่งในส่วนของตัวปราสาทอันอื่นๆนั้น เราก็จะทำในลักษณะเดียวกันนะครับ จากตัวอย่างต่อไปนี้ ผมก็จะขอแสดงถึงตัวปราสาทที่ผมได้ทำการคัดลอกไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และจากตัวอย่างนี้ก็เป็นรูปแบบของปราสาทที่ผมได้ทำการคัดลอกไว้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ซึ่งในขั้นตอนต่อไปนั้น เราก็จะมาดูกันนะครับว่า ในส่วนของตัวอักษรนั้น เราจะมีวิธีการทำอย่างไรได้บ้าง ในขั้นตอนแรกนั้น ให้เราคลิกเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างตัวอักษรก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้เรานำเมาส์มาคลิกในส่วนของ Palette Character ซึ่งเราจะมากำหนดประเภทของตัวอักษรกันนะครับ จากตัวอย่างนี้เราก็จะใช้ชนิด Times New Roman นะครับ ในส่วนของการกำหนดขนาดตัวอักษรนั้น เราจะกำหนดให้เป็นตัวหนา ต่อมาให้กำหนดขนาดของตัวอักษร ซึ่งเราจะกำหนดให้เท่ากับ 95 นะครับ ระยะห่างของบรรทัดนั้นจะเท่ากับ 114 pt และความห่างของตัวอักษร ผมจะขอกำหนดให้เท่ากับ 104.24 นะครับ ขั้นตอนต่อจากนี้ให้เรานำเมาส์ไปคลิกบริเวณที่เราต้องการพิมพ์ตัวอักษรนะครับ หลังจากนั้นให้พิมพ์ข้อความตามตัวอย่าง ซึ่งขนาดของตัวอักษรถ้าหากว่าเราพิมพ์ออกมาแล้วมีขนาดที่ไม่พอดีนะครับ เราก็สามารถทำการย่อขยายได้ โดยการใช้เครื่องมือ Transform นะครับเข้ามาช่วย จากในส่วนนี้เราสามารถทำการย่อขยายขนาดของตัวอักษรได้ตามต้องการ ต่อไปเราก็จะมาพิมพ์ข้อความที่เหลือกันนะครับ ใช้เครื่องมือที่ใช้ในการพิมพ์ตัวอักษร และหลังจากนั้นนำเมาส์มาคลิก และสามารถพิมพ์ตัวอักษรตามที่ต้องการได้ทันที ในส่วนสุดท้ายนี้เราก็จะมาพิมพ์ข้อความทางด้านล่างกันนะครับ แต่ในส่วนนี้เราจะเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ซึ่งเราสามารถกำหนดขนาดได้นะครับ ซึ่งผมจะกำหนดให้เท่ากับ 12 pt และลักษณะตัวอักษรนั้นจะกำหนดให้เป็นตัวอักษรแบบปกติ หลังจากนั้นให้เราพิมพ์ข้อความตามต้องการได้เลยนะครับ หลังจากที่เราพิมพ์ข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะเห็นได้นะครับว่า ข้อความในตัวอย่างนั้นจะมีลักษณะที่โค้งงอ ขั้นตอนต่อไปนี้เราก็จะมาใส่เอฟเฟกต์ให้กับข้อความข้างล่างกันนะครับ ซึ่งในขั้นตอนแรกนั้น ให้เราไปที่เมนูเอฟเฟกต์หลังจากนั้นเลือกที่คำสั่ง Warp และคลิกเลือกฟังก์ชันตัวแรกนะครับ ซึ่งจากในส่วนนี้เราจะกำหนดให้เท่ากับลบ35 นะครับ ซึ่งจะทำให้ข้อความของเรานั้นโค้งงอในลักษณะที่พอดี หลังจากนั้นให้คลิกที่ Preview นะครับ เพื่อดูตัวอย่าง เมื่อได้ตัวอย่างตามที่ต้องการแล้ว ก็ให้คลิกที่ปุ่มโอเค จากส่วนนี้ให้เรานั้นนำข้อความมาจัดไว้ในบริเวณที่เราต้องการได้เลยนะครับ ซึ่งจากขั้นตอนต่อไปนี้ หลังจากที่เราใส่รายละเอียดต่างๆ ครบเรียบร้อยหมดแล้วนั้น เราก็จะมาจัดองค์ประกอบกันนะครับ ในขั้นตอนแรกนั้น ผมจะขอทำการจัดองค์ประกอบของปราสาทเสียก่อน เราจะเห็นนะครับว่าจากในตัวอย่างนั้น ในส่วนของท้ายปราสาทจะมีลักษณะที่โค้งงอ ให้เรานั้นเลือกเครื่องมือที่ใช้ในการเลือกพื้นที่วงกลมนะครับ ให้เรานำมาลากในบริเวณที่เราต้องการ และเลื่อนไปทับไว้บริเวณท้ายปราสาทนะครับ จากขั้นตอนต่อไปนี้ ให้เราเปลี่ยนการทำงาน โดยย้ายไปอยู่ที่ Layer Pathfinder เช่นเดิมนะครับ หลังจากนั้นคลิกเลือกที่คำสั่ง Subtract from Shape Area เมื่อเราคลิกเลือกลงไปแล้วนั้น ให้เราทำการกลับค่าของสีนะครับ ซึ่งเมื่อเราคลิกลงไปก็จะเห็นนะครับว่า ในส่วนของท้ายปราสาทนั้นก็จะหายไป โดยจะถูกตัดออกเป็นลักษณะของเส้นโค้ง หลังจากที่เรากำหนดในส่วนของปราสาทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปก็ให้เรานั้นนำองค์ประกอบต่างๆ มาวางไว้ในรูปแบบของตัวอย่างนะครับ และจากรูปภาพนี้ก็เป็นรูปภาพที่ผมได้ทำการจัดองค์ประกอบต่างๆ ไว้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ให้เราทำการปิด layer ซึ่งเป็น layer ของภาพต้นแบบออกก่อนนะครับ ซึ่งจะทำให้เรานั้นเห็นถึงองค์ประกอบของรูปภาพที่เราได้ทำการคัดลอกมาได้ง่ายมากยิ่งขึ้น จากในส่วนนี้ให้ไปที่ Palette Layer และหลังจากนั้นคลิกปิดที่บริเวณลูกตาของ layer นี้นะครับ หลังจากที่เราปิด layer ของรูปภาพต้นแบบลงไปแล้ว ก็จะเห็นได้นะครับว่า รูปภาพที่เราได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วมีลักษณะอย่างไร หลังจากที่เราจัดองค์ประกอบต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้าย คือเราจะใส่เอฟเฟกต์ให้กับโลโก้ของเรากันนะครับ ให้เรานั้นทำการรวมกลุ่มของปราสาทเอาไว้ในกรุ๊ปเดียวกันก่อนนะครับ และหลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูเอฟเฟกต์เลือกคำสั่ง 3D นะครับ ตามด้วย Extrude เมื่อเราคลิกเลือกลงไปแล้วนั้น จะปรากฏหน้าต่างการทำงานขึ้นมานะครับ ซึ่งในส่วนนี้ให้เรากำหนดค่าต่างๆ จากส่วนแรกนั้นก็คือแนวตั้ง เราจะกำหนดค่าให้เท่ากับ-3นะครับ ในส่วนของแนวนอนนั้น เราจะกำหนดให้เท่ากับ 0 และระยะการหมุนจะเท่ากับ 0 เช่นกันนะครับ Perspective เราจะกำหนดให้เท่ากับ 20 ส่วนทางด้านล่างนั้นคือลักษณะ ซึ่งเราจะกำหนดให้เท่ากับคลาสสิกนะครับ และ Height นั้นเท่ากับ 2 หลังจากที่เรากำหนดคุณสมบัติต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้คลิกที่ปุ่มโอเค ซึ่งในส่วนของตัวอักษรนั้น เราก็จะทำลักษณะเช่นเดียวกับในรูปปราสาททางตอนแรกนะครับ และจากภาพนี้ก็คือภาพตัวอย่างที่ผมได้ทำไว้เสร็จแล้วนะครับ ซึ่งจะทำให้เรานั้นเห็นถึงองค์ประกอบต่างๆ ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น จากตัวอย่างผมได้ขยายภาพให้เท่ากับ 150% นะครับ ซึ่งจะทำให้เรานั้นเห็นถึงรายละเอียดต่างๆ ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และทั้งหมดนี้ก็คือเทคนิคการคัดลอกภาพมาใช้งานใหม่ ซึ่งเราได้เรียนรู้ถึงเทคนิคที่ใช้ในการตัดเจาะภาพ และการใส่เอฟเฟกต์ 3D ให้กับภาพนะครับ